เฮ้ยโห
เลือก Enigma ชนะรับ 1,000
เย็ดแม่ quest มาว่ะ Enigma ชนะรับ1,000ตึงอยู่นะ quest เนี้ยรับ quest Enigma ชนะ1,000พี่มาร์ตี้เรานี่ใครแบกพี่
มีพี่อ่ะพี่แบกได้
โอเคเดี๋ยวผมต้องเล่น Enigma นะพี่
โอเคจัดไปไหว
เอาเว้ยแบกด้วยเว้ยทุกคน
ไอ้ขิง carry ขิง carry
เฮ้ยแบ็คโฮ
พี่กลางพี่กลางขิง carry
แล้วใครถ้าใครจะ damage เนี่ยแบบเต้ยแบ็คโฮแล้วอะ
จัดไป3ดูดเว้ย
ได้แค่สองได้แค่สอง
ผมเดาเลยว่าเลนกลางรอบนี้เงินน่าจะ2,800
ทำไม
ถ้าเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเลยล่ะ
เจอซาด้า
โอ้มันสู้กูได้เหรอถ้าเลย500มึงโอนด้วย
ถ้าเลย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยพี่หลังเข้าพี่
มันอยู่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 
เฮ้ยหยุดแม่
สู้บอ
มาดิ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 
ผมบัง
เอาทีละตัวทีละตัวเอาดิรับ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 
ดีรับพี่ดีรับ
ดีรับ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 ดี
ดิรับดิ
มี
รับดีรับ
รับดิรับ
หนึ่งไหม
ดิรับดิรับ
มีหนึ่งไหม
รับไม่ตายเออ
ตาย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 
ตายตายแอ๊ก
โดนโดน
ได้ต่อ
แอ๊กแอ๊ก
โดน
ได้ต่อได้
แอ๊กแอ๊ก
โดนแอ๊ก
ต่อได้ต่อ
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
แอ๊ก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 
แอ๊ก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 
เอ้ย
แอ๊ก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 
แอ๊ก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 
โดนกูกระจายโดนกูกระจาย
เฮ้ยมันเดินหนี
ฉีดฉีดโดนฉีด
ไอ้นี่แหละไอ้นี่นี่นี่เอา
มันเดินหนีมันเดินช้ามันเดินหนีมัน
เอ้ยไอ้นี่ไอ้
นี่นี่นี่
เดินช้า
นี่ไอ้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 นี่
มันเคาะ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 
ไอ้นี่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 ขัง
ชาแมนชาแมน
มันเคาะ
ขังขัง
ชาแมนชาแมนชาแมน
ตาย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 
ขาส้นตีนขาส้นตีน
โดนกูโดนกูโดนกูครับส้นตีนครับส้นตีน
สเปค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 
หมด
ครับส้นตีน
สเปคสเป
หมดหมด
ครับส้นตีน
คสเปค
เข้าเลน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 
เข้าเลนเข้าเลนเข้าเลน
เขาเข้าเรียนแล้วมึงจะไปเอาสเปคที่อะไร
แชทครับ เรามาดูกันครับว่าระหว่างพี่เต้ยจะโชว์สองดูดในตำนานหรือไอ้
เฮ้ยอ้าว
แก้
มาทะจะ
หวัดฟรี
หวัดตรงนี้เลยนะถ้ามันบล็อก
คอมโดบน้ำเรือไม่โดนอะไรจะทำให้พี่เต้ยหัว
ไอ้คลิปใหญ่
ได้ครับ
ร้อนครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
มาเอาตัวบังว่ะพี่ ไม่เอาตัวบล็อกเลยนะ
อุ้ยเจอซาด้าไม่ไหว อุ้ยแม่งเดินตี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 
โอ้โห แย่แล้วแย่แล้วเล่นบนพี่
แม่
เล่นกูก็แย่
แย่
มันอัพคิมมาเวลหนึ่งเลยอะดีรับอะ
โอ้ยเฮียนี่
ต้องไปตีแรกมันดิ
ถ้าแพ้แล้วเต้ยดูดว่าวสองทีรับ500
<laughs>
ที่รับหายไปไหนไม่รู้นะ ยาวหายาว
ชาแมนหาย
ทำไมรอลากคีป
ผมวับดักนะเลนบนอะ
บล็อกไปแล้วแก้ไม่ได้หาเซตี้แม่งไม่เจอ
มีใครวับกลางแล้วมันจะตายแล้ว
เอาเลย
ไม่ได้พี่มัน
พี่มาร์ทพี่สเปซคีปออกเลยแล้วก็เข้าป่าพี่ไม่ต้องไปยืนแลกดึงคีปกับมันอะ
เลนข้างมันตึง
อุ้ยมันจะตาย
จังหวะเลนข้างมันตึงว่ะพี่
แก้บล็อกละชาแมน ไม่มีวาร์ป10 วิ
โอ้โหมันจะตายอยู่แล้วมันตายแล้วไอ้คนนี้มีวับอะเตียสกิลไอ้สกิลสอง
ไม่มีพี่ไม่มีผมซัดเลนบนไป ตึงตึงตึง เสียงเวียดนามมันตึงพี่
ไม่ตึงหรอก
จริง
เดี๋ยวหาเซนที่มันไม่เจอ
เอาสเปกเตอร์ได้ปะ
แต่ผมว่าจังหวะบนบ้านมันไม่เหมือนกับเรา
เดี๋ยวกันมา
โลตัส
แอกรวยไหมอย่าให้แอกรวยได้ไหม
มันโลบล็อกแล้วอะรวยไหม
รวยดีที่5 นาทีโลบ็อก
มีรองเท้าด้วยนะ
โอ้โห คอนรูนไหมมันมาคอนรูนโอ้โหไอ้เหี้ยดิรับมาคอนรูน มันไม่ไหวปะกูตายรัว
โอ้ตายด้วยแล้วเนี่ยตรงนี้
พี่มาร์ทพี่มาร์ทพี่ไม่ต้องสู้พี่เข้าป่าพี่
ไอ้เหี้ยคนนี้มึงต้องมาคอนทุกรูนน่ะไอ้สัตว์
ไม่งั้น ไม่ปล่อยไปเลยถ้าไม่ไหวอะ
จังหวะสู้โลตัสเลยดิ
ไอ้เหี้ยโลตัสกับรูนมึงเลือกโลตัสไอ้เหี้ย
กูกดสเปกเตอร์ไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วงี้
แม่งปล่อยกูเสียรูนเลือกเอาโลตัสคือมึงต้องมึงดูดิว่ามันมาคอนรูนน่ะไม่
รุนเวลรุนเวลรุนเวลมันจะไม่แย่งรุนเวล
เล่นกับมึงมึงไม่คอนรูนไม่รู้เป็นเหี้ยไอ้แว่นอยู่ไอ้แว่นด่าเป็นขี้
ผมเอา
ยกกันหน่อย
เฮ้ยโอ้โหซาด้ามา
อุ้ย แบ็คโฮ
เฮ้ยใครตะโกนแล้ววะ
อุ้ยใครเป็นที่อะไรอะ
เฮ้ย มีรูนบาวตี้อยู่นะพี่
ยาก
ออกอะไรดีวะเนี่ยกู
มาเล่นล่างมาเล่นล่างให้ชนะมาเล่นล่างให้ชนะจะได้ปิดป้อมจะได้ไปทำอย่างอื่น
ได้พี่ ติดละเนี่ย
รูน10รูน10
หกแล้วสเปค
เฮ้ยซาด้าไปนะ
บวกล่างอยู่นะบวกล่างอยู่
ซาด้าน่าจะไปมันหาย
ตาด้าบิงตาด้าบิงตาด้าบิง
ออกสิบดีไหมวะเนี่ย
มันรู้
ดูด 2ตัวขึ้นไปจำนวน2ครั้งโดยไม่ถูกตัดเลยระหว่างดูดทั้ง2 ครั้ง
เมื่อกี้ไม่เห็นผมกดวาร์ปป่ะวะ
โดเนท 500
ยากแล้ว
ไม่หรอกผมว่ามันแค่ติด
บาทครับ
quest แม่งเรื่อยๆเลยวะ
มันมาซาร่ามา
มาดิมาสู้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 
สวย
ตายครับต้นตีน
สวยสวยสวยชนะแล้วตายชนะแล้ว
โดน กูก๊อป
ผมมันตีผมมันอ๋อ
อุ้ยโดนนั้นอะ
โดน30 วิมีอะไรมีวาร์ปอะ
เจ็ดเป็ดมันตีใส่กูเลย
ไม่เป็นไรปอน ไม่เป็นไรปอน อุ้ยตัวจริง
โค
ว่าแย่
ตาย โดนดิเฮียสเปค
ช่วยกันได้ปะ
ได้นะได้นะแอคอะ
เหยียดแม่พี่มาร์ทดูซัมติงเตรด
ผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
มาหนึ่ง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 
มึงจะฟันคลิปกลางอีกนานบอ
ตัดรีเจนอยู่ ตัดรีเจนอยู่เจนอยู่
แอคสับเบ้าแอคสับเบ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงกูจะก๊อปสับเอฟ
กูตาย
รอ
ไม่ได้เลือดไม่มีว่ะ
เฮียรูรีเจนอยู่เอ้ยกำลังไปเดี๋ยวรอ
ในร่างบวกกัน20 นาทีพี่มาร์ท ซาด้ามันจนซาด้ามันเกิดแล้วเนี่ย
มาเตอร์เดินมาเดินมาหาพี่ พี่
พี่วังหนึ่งดีพี่วังหนึ่ง
แม
มาไปแล้วโอ้
่
ต่อเลยเจ็บต่อเลยพี่ไม่งั้นพี่ตายแน่
ย
ตายอยู่ตายอยู่มีลูกกระจอกตี
โอเคโอเคลูกกระจอกก็ยิงอยู่
ตีไปตีไปลูกกระจอกตีไป
ตาย
โอเคไม่ตายอุ้ยตาย
ตาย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 
ตาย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 
สวยสวย
เดี๋ยวแบบผมเอาลูกเอาลูกบล็อกให้พี่วิ่งมาเลยเอาหมดเลยสัตว์หนีเลยพี่3-1
เอาไม่รอดหรอก ตีไป
แอคไม่มีสับแอคสับบ้าไปแล้วแอคสับบ้าไปแล้วแอคไม่มีสับ
เลนกลางทำอะไรวะ
ตาด้าหลอนแล้วตายสองตัวติดอ่ะ
ได้ใช่ไหมพี่
สวยสวยพี่สวยสวย
พี่มัดไหวพี่เพื่อนมา
ไม่เมื่อกี้ตัดรุน
โอเคโอเค
โอเคตัดรูนโอเคโอเค
พี่จะเล่นเรเดียนใช่ไหม
ไอ้ที่ตัดดีเออเรเดียนเรเดียน
ไปชาร์จก่อนเบ็ดเมลหรือเบ็ดเมลก่อนดีพี่
เฮ้ยมันเปิด ดัด
เรเมลก่อนเห็นข้างบนไหมไอคนนี้ดูข้างบน
เรือล่างได้ปะ
เฮ้ยกูเอากลางอยู่กูเอากลางอยู่
ตรงนั้นปล่อยตรงนั้นปล่อยคนนี้ปล่อยปล่อยปล่อย
ได้ ได้ละมันวาร์ปมา
เออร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 อ
กูป้อมกลางอยู่กูป้อมกลางอยู่
โอ้ยระวัง
มา
เฮ้ย
พี่
มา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 
พี่มาทาตีครี
คนนี้โดนพี่ระวัง
คนนี้มา
ปมากกว่า 400ตัวเปล่าวะ
โดนตัน พี่คนนี้โดนตัน
สัตว์เอ้ย
พี่ไม่ดูแหม่มเลย
อย่าตาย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 เว้ยคนนี้มึงเอ๋อไปไอ้เหี้ยเอ๋อ มึงเอ๋อป้ากูถามมึงจริงๆมึงไหวไปไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ผมพลาดพี่ผมขอโทษช็อตนี้ผมลืมดูตัวเอง
ไม่ถ้าเพื่อนโดนแล้วตายมึงไม่ต้องลงไปตายเพิ่มไหม ไม่เกิดประโยชน์ พี่หมายมันจะสับคลิป <laughs> จนนี้พี่เรเดียนเหรอ
เออนะ
ลุยไหนเปล่า
ไม่เมื่อกี้เอาป้อมกลางให้ไงเอาป้อมกลางแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ลุยเปล่า
ก็ตัดอาเคนแล้วก็ตัดอาเคน
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวรอข้างบนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาป้อม
กูเจอแล้ว
วิ่งอยู่
มีเวสเซลปะ ไม่ทันไม่ไหวว่ะ
มี
ช่วยได้ปะเดินมาช่วยได้ปะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มันมาแน่นอนอ่ะ ไม่สนไร้สัตว์
โอ้ยแบ็คโฮ
มีคนวาร์ปไหมมีคนวาร์ปไหมมีคนวาร์ปไหม
ต้องวาร์ปแล้วสัตว์กูดูดยัดแม่
จับจับ จับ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 
สเปคสเปคสเปค
เออ
สเปคพี่มาร์ค หาย
นี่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 
เอ้ยเจอโอ้โห
โดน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 
ผมพัง อุ้ย งู
ยักษ์เขาไม่ได้เขาไม่ได้มันล้างแล้ว
บิ๊ก เอ้ยระวังนะมันซาด้ากับแอคมันระวังรีแอคมา พี่มาร์ค
พี่
กูปาด
มาพี่
มาผมไม่มีวาร์ปพี่ผมไม่มีวาร์ปช่วยเพื่อนหน่อย
ให้ไปแล้ว ได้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 
ผมมีจับ วิ่งอยู่วิ่งอยู่จับได้จับไม่ได้ละ
โอ้โห
5 วิ 1วิพี่ 1 วิ
ใครช่วยได้ปะ
1 วิ 1วิ 1วิ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้
1 วิ 1 วิผมมา
อุ้ยยาก
ได้สักตัวไหม
ต้องอู่แล้วมันไม่อยู่ไหนครับ
พี่อย่ามายืนใกล้ลูกน้องน้อง
กูเรือพลาดว่ะเมื่อกี้
พี่เอ็กเวลาพี่เอ็กแล้วพี่เรือได้เลยอันนี้ผมไปทดสอบมาแล้วแผ่นใหม่
โอเค X ปุ๊บแล้วก็เรือแล้วก็กด
เอ็กเรือเลยเอ็กแล้วก็เรือเลย
X แล้วก็เอาดึงมันกลับมาเลย
ก็
มันดึงไวมันดึงไว
ไม่มันดึงแค่3 วิเดี๋ยวมันดึงมาเองมั้ง เดี๋ยวผมรอนะพี่รอช่วยผมนะเดี๋ยวผมจะกดอันนี้รอนะ
ข้างล่างได้ล่างได้ล่างได้เออพี่มา โอเคโอเคพี่มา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 
ไม่ต้องละไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แอคมีเบ็ดเมลนะเบ็ดเมลกับฟอง
มันมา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 
มาเสือ จับให้จับให้จับให้
เป็กโดนกูเป็กโดนกู
สวยมากสวยมากน้องปอสวยมาก
แอกกูไล่กูไล่กูไล่
ได้หมดได้หมดได้หมดไม่ต้องเครียดครับพี่เต้ยไม่ต้องเครียดพี่
ได้หมดได้หมดไม่ต้องเครียดครับพี่เต้ยพี่เต้
เหยียด
ไม่ต้องเครียด
ยพี่เต้ยไม่ต้องเครียด
แม่คุ้มนี่
ครับพี่
ครับพี่
หว่า
พี่เต้ยไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียดไม่
โง่เอา
ครับไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด
ต้องเครียด
เฮียเอาจัดเอาจัดเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
นี่ขนาดสันติไม่มานะ
เฮีย
เออสันติ
แล้วสันติมารู้เรื่อง
งูแม่งสูงกว่าต้นไม้ผมแม่งฉกผมถึงไอ้เหี้ยพี่
ทำไง โอ้ยเอาเว้ย
ไอ้เต้ยพี่ไฟลุกร้อนมาดับหน่อย
อุ้ย
เออเอาดิ
เท่
เฮ้ยนี่เฮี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 ยนี่
แอคได้เหรอจับมีจับมีจับมีจับ
ได้
พี่ยามโดน
สวยสวยซาด้าซา
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
พี่แตกน้ำแตกน้ำแตกสตาร์น้ำแตก
ด้า สามวิสามวิ สามวิสาม ไม่ถึงว่ะ
หนัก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 
ผมจับได้โอ้โหแม่ง
มึงจับทำไมวะ
ไม่จับมันจับมันตัดต้นไม้พี่
ติดกองติดกองติดกองโดนซู
กูอยากแพ้ว่ะอยากโดนดักว่ะ จำชื่อพวกกูไว้มาสเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดเมดมัดเมด
อ๋อโอเคเต้ยไม่เกี่ยวใช่ป่ะเต้ยไม่เกี่ยวใช่ป่ะเต้ยไม่เกี่ยวใช่ป่ะมาสเมดใช่ป่ะ
ไอเมดไปไหนวะไอ้เหี้ย มัดเมดเลย
เมื่อวานมันเรียกพี่อยู่ไอ้เมดอะเมื่อวานอะติดใจแตกสลายอะ
ไม่ได้หรอกกลับไปแล้วเจออะไรเจอคนไทยเหรอหรือว่าไงพี่มาถอยนะพี่ถอยถอยถอยพี่ถอย
โอ้โหเจอเลย เจอปีนอยนี่แหละ
เต้ยกำลังจะโชว์แล้ววิ่งเลย
ถ่ายดีพี่ถ่ายดี
บ้านแตกสามทางอะ ไอเมดออกดาบทอง4 อันนะไปดูเลยเมื่อวานอะ
ชาแมนมันมีชาโดว์มิเลตนะ
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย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 โดนแล้วตีน
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนทุก skill เลย อ๋ออย่างชอบ
กำลังมา
ยกให้ยกให้
โอ้แม่งกินผม
ผมไม่ตายมันล้าง
มันจะได้
มัน
ได้
สองตรงนี้สองตัวเลย
ไม่ตาย มันจะตายหมดแล้ว
นู่นนู่นนู่นขวามือสวย
ตายตายตายแต่พี่มีวับ
โอ้ย
สู้ในงูไม่ดีเท่าไหร่วะกูตาย
หาย ชิบหายชิบหาย
โอ้ยงูตีโคตรแรงโอ้ย
งู
เย็ดแม
เต้ยงูตีอย่างแรง่
รถเกาะ
โดนงูไอ้สัตว์
เบ็ดเมล
โอ้ย
ไม่ไหว
เบ็ดเมล
งูตีแรงงูตีแรงไม่ไหวงูตีแรงงูตีแรง
งู 600 damage ไอ้สัตว์ ทำให้หมด หนักมาก
งู600อะอีกเวล 1,000นะ
ก็จบแล้วเมื่อกี้นี่กูดูดก็จบแล้วแต่ว่าดูดตรงงูโง่ไปหน่อย
แม่งสโมกเปิดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่
เหมือนมันเห็นว่ามันรู้ว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอไม่
มันเจอ
ไม่รู้เอ้ยพี่
ต้องวับนะ
ผมไม่เจอ
หลังเข้า
ไม่ต้องวับ
ผมไป
หลังเข้าหลังเข้า
ไม่ต้องวับไม่ต้องวับไม่
ไม่ปะ
เฮ้ยมันเข้าหลังมันเข้าหลังมันเข้าหลัง
ต้องวับไม่ต้องวับ
อ๋อโอเคโอเค
มันเข้าหลังมันเข้าหลัง
รอ
ไป
โอเคโอเค
ข้างบน
ไปไปไป กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไม่มาแล้วมาแล้วเต้ยมาแล้ว
นิวนิว
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้โหแม่งไม่ตาย
เรือพี่มาเดี๋ยว
พี่มาไม่เรือใช่ไหมเมื่อกี้
ช่วยเรือนึกว่าจะตายพี่มาจากไหนเต็มไปหมด
ใช่
โอ้โหโดนกริมโอ้โดนอันติ
หายหมด
เฮ้ยเหมือนสเปคจะตายปะโอ้โหแม่งกิมเมอร์ทัน
ตาย
ช่วยด้วยโอ้ยจะหมดแล้ว
เพื่อนแม่งกิมเมอร์แม่งตายไปแล้วสเปค
โอ้โหไม่ตายกูต้องเรือเลยป่ะตอนแรกจะฆ่าสเปคเนี่ย
พี่ต้องเรือเลยเอ็กแล้วเรือเลยเอ็กแล้วเรือเลยอ่ะ
ใช่พี่ ค่าแครี่มันนะพี่มันต้องใส่หน่อย
ไอ้เหี้ยไม่งั้นผมไม่รู้ว่าพี่นี่ไงไม่งั้นผมโอ้โหเหี้ยดูด
เออกดแต่น้ำไปนึกว่ามันจะตาย
เรือพี่มันกูดาวมาไวกว่าแบ็คโฮไง
ไม่ตายพี่เวลาพี่ฆ่าคนพี่จ่ายเรือไปเลยตัวนั้นอะเรือมันกูดาวไป
โอเคโอเค
ผมไม่ได้จ่ายหนึ่งด้วยกลัวเข้าไปตีไม่ได้
แย่เลยเหี้ย
เฮียตาลาด้า BKB เย็ดแม่บิงแล้วก็ BKB เลยเฮียตาลาด้าเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่คิดด้วย มาต้าไปแล้ว
มีจิตนะตัวนี้
ตัวจริงตัวจริง
ตายตายเนี่ยตายของจริง
มีจิต
ขอเรือไปเป๊ะ
อ่า
เตรียมเรือ
จะสวนนะ คิด โอเคโอเค
ไปไปปะวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้
แบ็คโฮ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 แบ็ค
บุ้ม
ได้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 
โฮแบ็ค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 โฮ ได้รถเกาะผมได้รถเกาะมายิงมัน
พี่มาร์คตีไปพี่ตีไป
ได้รถเกาะ ยิงมันตีมันยิงมันตีมัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ถึกพี่ถึกพี่ถึก
สวยสวย
ได้ไหม
ได้อีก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 โอ้ยเย็ด
ขังทีขังที อุ้ยเฮียมันโดดมา
โอ้โหผมโดนกลับว่ะ
มันเอากลับมันข้ามดิมึงมีกิมไอปอน
มันไม่มีกิมแล้วเอ้ย
หนีได้ไงเฮียไม่รู้อีก
ปอนก๊อป
มันไม่มีแล้ว
มึงไม่ได้ก๊อปมาเหรอ
มาถึง
ก๊อฟได้ไอ้นี่มาวิ่งไว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ก๊อปวิ่งเร็ววิ่งเออวิ่งเร็วหามันวิ่งเร็วหามัน
เผาหัวไว้เผาหัวไว้5 วิผมตามได้
คุ้มแล้วคุ้มแล้วพอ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 ผมไม่ได้ไล่
เออวิ่งตามไปตามไปไป พอแล้ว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 
ดูอีก30 กว่าวิ
ผมมีอาการนิบแล้วนะผมล็อก
ตัวจริงตัวจริง
เฮ้ย
ไม่
ขาได้
ตัวจริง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 
5 วิ
รอพี่มัดมา
ตัวปลอม
พี่มัดเอ็กแล้วเรือเลย
มาตัวจริงป่าวะ
เอาไปดิตัวจริง
ตัวจริง ตัวจริง
มา
เอ็ก
ก็ตัวปลอมมันต้ามาหมดแล้ว
เรือ เรือ
เร็วแล้วเร็วแล้ว
ฉายตรงนี้
ไม่ใช่หมายไม่ใช่
ฉายที่นี่ฉายที่นี่
ถึก ไม่แล้วโอ้โหเอามันไอ้เหี้ยแอคมาไอ้สัตว์เอาไงดีวะเต้ย
ไม่มันมี vision ไม่เห็นหรอก
เนี่ยโดนพิษอีกแล้ว
เออ
อะไรคิงไม่ตายคิงถอดเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โดนสับหัว
คิงถอดเลยคิงถอดเลย
ได้แค่ดินรับว่ะเมื่อกี้
มันรู้หมดเลยสัตว์ แม่งรู้หมดเลยอ่ะ
รอพี่มาร์คเอ็กแล้วก็ใส่อ่ะเมื่อกี้
คือถ้ามันแมนต้าผมจับได้ต่อพี่
รอต้องลงไปกด skill charge แล้วก็เปิดเป็นเมลที่เหลือก็รอต่อ skill
เมื่อกี้ ผมจัดมาแล้วแต่ว่ามันพิมพ์ผม
รอต่อ skill จากเรือของพี่มาร์คน่ะ
เฮ้ยเจอสเปคพี่เจอสเปคเต้ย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 ตรงพี่เต้ยตรงพี่
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาชาแมนก่อน
เต้ยเต้ยเต้ยเห็นไหม
ทำไม
ผมล็อกขาต่อผมล็อกขาต่อผมล็อกขาต่อ
ไม่ไปแล้วสเปคอ่ะ
ผมล็อกขาต่อสวย
ไป
บวกลงโฮ
ทำไมได้ จะมีดูดปะ
ดู
สวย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 
ยิงยิงยิง
ตาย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 ดิรับตายพี่ดิรับไม่มีอันติ
สวยสวยสวยแอคแอคแอค ที่เกาะแม่ง
สวยพี่มัด สวยพี่สวยสวยสวย
สวย
เอ้าไอ้เหี้ยมันปิ้น
สวยสวย
ได้หมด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 
มันปิ้น
สวยเลย
โอเคโอเค
อย่าวิ่งมาหากูอย่าวิ่งมาหากู
เฮ้ยงูไอ้เหี้ยเรียบร้อยงูฉก
เอ้ยโอ้
เรียบร้อยเหยียบแม่พี่มาได้
โอ้โ
งู
สัตว์
ห
ว่ามึง
เหี้ย
โอ้โห
ตาย
แม่โดนงูฉก
เดินทาง
เดิน
งงเลย
นี้ก็รอด
กลับทำคุย
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยงูนี่แม่มึงตายสัตว์ยิงโคตรแรงไอ้เหี้ย
แรงดิ
ผ่าน damage พี่
พัน damage ได้มั้งไอ้เหี้ยเฮ้ยป้อมได้นะ
เวล 3เวล
นี่
เอาป้อม
3
ปั๊ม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 
ได้กำลังมากำลังมากำลังมาป้อม
เหี้ยไปพี่เดินไปทำไม
นี่รับไม่มี ulti นะ
เควสผ่านคอเก่งมากเจ้าเต้ย
แต่ผมไปแล้ว
เฮ้ยครับ ไปไป
เอ้ยมันบายบายบายเหี้ยเอ้ย
หายแล้ว
ไปไปไปกันไปกัน
ตัว
มันไม่มีแบ็คกิ้งนี้เดี๋ยวถ้าโอเค
แล้วมึงไม่ขังตัวเอง
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำอะไร
ล่อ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 
ไม่เป็นไร มาคิงรอเอาคิงยิง
คิงมาคิงมาคิงมาคิงยิงคิงยิงยิง
ล่อล่อล่อเขาเรียกว่าล่อเขาเรียกว่าล่อเขาเรียกว่าล่อรู้ยังรู้ยัง
ได้หมดได้หมด เอาคิงยังแม่รอดแล้วไอ้สัตว์ คิงรอดไหม
โอเค
เอาแต่นี้ก่อนแต่นี้ก่อนจำไหมก่อนไหม
ตีดิตีดิมึงวาร์ปคู่ไอ้มึงตีดิขังดิขังดิ เอาขังตัวเองอ๋อ
มันฮิวมันฮิวมันฮิว
อยู่กับมันนั่นแหละขังอยู่กับมันนั่นแหละ
เออ
ขังเคี้ยอะไรกับมันมึงขังตัวเองไงเหรอมันอยู่นี่
5 วิไอเฮียนเกิด
เนี่ยนูริฟายดีกว่าวะ
คิดว่าไหวไหม ไม่มีดูดอ่ะ
มีพี่มาร์ท6วิ
แต่ดิรับมันติมาแล้วนะอันติดิรับมาแล้วนะ
ต้องมีพี่มาร์ทวายเฮียคีของ
ไม่มีใครกดอันนี้ไว้พี่วับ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 
นี่เดี๋ยวไปตะเวนมาซัดดีกว่าเอาโรชานปะ
ดับเบิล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  20 วิ
มันยังไม่เกิดเลยโดยชานอีกนานไปล่าง
งั้น smoke ดีกว่า smoke ดีกว่าผมมี smoke อยู่
พี่นัวให้แล้วเต้ยโดดลงมาติได้ป่ะ
ไม่งั้นเอาป้อมไม่งั้นเอาป้อมพี่ไม่งั้นเอาป้อมเอาที่เฉย
พี่เอาลูกตีหวัดได้ไหม เอาลูกตีหวัดได้
เต้ยรอมาติพี่นัวพี่นัวพี่นัวเอง
เนี่ยพี่ cover คิงเอ้ยเนี่ยแอ็กพี่มา
ดูดให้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 
สวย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 
พี่อันติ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 
ดูดให้ดูดให้ดูดให้ ดูดให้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  แม่เฮียตู้แบบเฮียพญางูเฮียนี่
หายไปสองหายไปสองฆ่างูทีกู
ตีได้ตีได้
ได้
ไม่ไหวแล้ว
ตีได้ตีได้ตีได้
มา
ตาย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 
อุ้ยโอเค
เราเกิด
มาแล้วของดี
เฮ้ยพี่มาร์ทเราไม่มีเรือแล้วพี่เลือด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 
พี่มาร์ทพี่ เอ็กตัวเองเอ็กตัวเองแล้วทีพีแล้วค่อยกลับมา
ซื้อยาร้อยด้วยนะกินยาร้อยด้วยกินยาร้อยด้วย
พี่ผ่ายไวแบ็กมันไวแบ็กเบเดพี่มาร์ทเอ็กเขาหน่อยพี่
พี่มาร์ทเล็กเพื่อนหน่อยพี่
เอ้า
เดี๋ยว
โอ้โห
เพื่อน
มึงกลับ
ไปไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
เลยมึงกลับเลยมึงกลับมาโล
เย็ดแม่
กลับแล้วกลับเลย
มึงกลับมาโลมึงกลับมา
โอ้โ
ไป
โลกลับมาโล
กลับแล้วกลับเลย
แล้วไปแล้ว
กลับมาโล
หโอ้โ
ไป
กลับแล้วกลับเลย
ห
เลย
เพื่อนถอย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 
ปอนฝากวอร์ดได้ไหม
ดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ไอ้นี่จัง
ฝากได้ว่าหายไปไหนหมด
ระยะมันไกลไปหน่อยนึง
รีเจนรีเจนรีเจน
พี่มาร์ทไป cover ปอนวอร์ดหน่อยดิ
อาจจะไม่เกิด
บอกให้แล้ว
มาตรงนี้ได้ไหม
หมดส้มหมดแล้วพอดี
โอเคมีเทนที่มาละ
นี่ครับนี่เจออุ้ย
เฮ้ย
ไม่เจอ
ไม่ไปเลย
เหลือแล้ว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 
วาง
ไอ้สเปคตัวจริงเฮ้ยพี่มาร์ท solo queue
ตายกูตีตาย เลยมาเดี๋ยวเฮียมา
ได
มันเอากูเว้ย
เรือ
้ไม่มีทำ
เอาดิ
เอ้ย
เหลือแล้ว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 
ขอให้
ครอบผมครอบ
ว่าเอ็นเลยดีกว่าไป
เย้
เย่
เฮ้ยดีนายพี่ดิ
เอ็น
เฮ้ยดีนายเหี้ย
โดนอะไรพี่โดนอะไรตาย
พี่แอคเขาหัวแอคเขาหัว
ดีนายไม่ได้โดนเผาหัว
พี่ไม่ซัดไม่มีคีย์ไม่ซัดแล้วกัน
ไม่มีเลย
เฮียไม่เศร้าจัด
ดูเดี๋ยวไม่มีคลิปสักตัวเลยตรงเนี้ยดูเลย
ไม่เป็นไรพี่
กูจะร้อง เดี๋ยวกูเรือเข้าไป
แจ๋วว่ะพี่
เฮ้ยมันเดียบว่ะ
โหดเลย
บาย
ที่เป็นล่างที่เป็นล่างอ้าวแล้วล็อกไง
เออมั่ว
เป็นล้าน
เล่นทูงก้าให้แพ้ปลาไหลมัน
อ้าวอ้าว
ขอให้แล้วขอให้แล้ว
ทำยังไงวะ
อ้าวไม่มีที่ตัดไม่มีที่ตัดไม่มีที่ตัดเดกอน
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ โอ๊ย
ไอ้เหี้ยนี่
ห้าเจอเดกอนห้า
เรียบร้อยนี่งูไอ้ที่ชาแมนมันเสียนเหรอ
เดาว่าพี่มาร์ท damage มากกว่ารูบิกคนเดียว
เฮียพี่มาร์ทแม่งคือเอาไง
ผมว่าคันค่าแม่งถ้าหยิบโอดีมาภาพเมื่อกี้เป็นไงวะ
เละไม่มีใครทำอะไรเลย
เฮียมาวะแบบนี้
ขอคอมเมนต์ด้วยครับ
เอาเว้ย quest ผ่านรัวๆ
ดู damage หน่อยดิ
quest ผ่านรัวๆ
พี่ว่าน่า damage พี่น่าจะ170,000อะดูก่อน
แต่ผม MVP นะพี่หมายครับ
damage พี่33,000อะแบบโคตรตึงอะพี่
โคตรตึงโคตรตึง
อุ้ยเยอะนะ 33,000
โคตรตึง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 ก็เยอะก็เยอะสุดอะเยอะก็คือสุดอะใครที่หมิ่นกูอะบอกหุบปากได้
เยอะเยอะ
โพส5 40,000พี่